สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนครับ คลิปนี้มาหลกกาพี่น้องหลกกาตากฝน ฝนตกลิ้นพี่น้อง ตกลิ้นช่วงหนึ่งฝนตกแห้งแห้งบกล้าทาย ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ฝนตกลิ้นแล้วก็เลยสิทายให้พี่ให้น้องเมืองบรรยากาศหลกกา หลกกาเหียนพี่น้อง โอ้ยบ่เห็น บางกองหญ้า จุบจุบจุบ ยิงลงน้ำซะเลยกล่องผู้ขา กาลกา เฮ็ดจังไดก็ได้หน้าเจ้าของนั่งลุกก็ได้ดอกกา โอ้ยกลุ่มมันปวดเอว สูนั่งลุกบ่ได้พี่น้องเอ้ย กล้าเหียนพี่น้องเอ้ยกล้าเหียน มอยลาย ลกกล้าเหียนพี่น้องลกกล้าเหียน ว่ามึงว่าแอดมินสีลกได้จากมัดมือนี่พี่น้อง นั่งลกดิพี่น้องเอ้ย ก้มบ่ได้ปวดแอว ลกกล้าทวนทวนนี่พี่น้องเอ้ย นะครับเอามื้อนี้เอาบรรยากาศ โลกามาฝากพี่ตอนน้องนะครับบรรยากาศฝนตกเศร้าไหม นะครับ ช่วงฝนตกแห้งอยากเอามาให้พี่ให้น้องมั้งครับโลกาแข่งฝนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่กล้าเอามาย่านฟ้าย่านฝน พี่น้องเอ้ย โลกาพี่น้องโลกา เอาผู้ใด มักบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง วิถีชีวิตคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ มาเมืองที่ช่องวรพล.อีสานบ้านโนนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เมื่อไหร่ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้วรพล.อีสานบ้านโนนเด้อพี่น้อง โลกาเด้อพี่น้องเอ้ย กล้าใกล้เหียนๆดอกพี่น้อง ผมยังสิบ่ได้เด้อพี่น้องปวดเอวต้องนั่งลก คักคักคักพี่น้องโอ้ย ม่วน โลกาโลกา โลกาเป็นยังที่กองดากกันพี่น้อง โลกาโลกาโลกา หลกกล้าเตะกล้า บรรยากาศอยู่ที่ให้ทงหน้ายามมื้อแลงพี่น้อง ฝนตกเช้าไหม ฝนผู้คนมีรถไถใหญ่พี่น้อง ผมรถไถน้อยรถไถเดินตาม อะไรพี่น้องมันเริ่มมาปวดเอวน้ำกันพี่น้อง หลกกา หลกกาหลกกาพี่น้องเอ้ย มาลุ้นน้ำกันว่าแอดมินสิได้จักมัดมื้อนี้พี่น้อง หลกจักมัด เดี๋ยวไปดูผลงานพี่น้อง นะครับ สร้างมาหลกกาพี่น้องเอ้ย อยากถ่ายตอนหลกกาแข่งฝนนะพี่น้อง แต่ว่าย่านฟ้า โอ้ยลงมาแล้วก็ลุกขึ้นมาเตะพี่น้องเอ้ย ตามภาษา นี่ฝีมือของแอดมินพี่น้อง บ่แม่นมีแต่แค่นี้ที่พี่น้องพูน พูนพี่น้องพูน นะครับ หลกกาเก่งอยู่เด้อพี่น้อง จะไถนาจักให้บ่วะ ที่จะเมื่อวานเนี่ยบ่ หนักเด้อพี่น้องหาบกาเนี่ยมันอมน้ำ กาพี่น้องหาบกาไปดำ ยันเมียนหนักไม่หาบแทนเมีย หนักมันอมกามันอมน้ำ โอ้ย
เพื่อนคู่ใจ ยามทำนาพี่น้อง กาศยามแลงพี่น้อง ก่อนจะจบคลิปพี่น้องเอาบรรยากาศยามแลง ตรงไฮ่ตรงนามาฝากพี่ตอนน้อง ยามแลง เขากำลังเขียวพี่น้องยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยเนี่ย เขายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องที่ดำ เดี๋ยวลงไปดำนาก่อนพี่น้อง ดำนาแลงเอาบรรยากาศ ดำนาแลงมาฝากหลังจากหลกกล้าแล้ว ก่อนจะจบคลิป คำแล้วคำแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้น เอาผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้